นายเนติวัฒน์ ภิรมย์รัตน์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการอำเภอบางละมุง พร้อมด้วยนายพรชัย สังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุง พันตำรวจโทเกริกฤทธิ์ สายวรรณะ รองผู้กำกับปราบปรามสภ.เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา สนธิกำลังร่วมกันตรวจสอบสถานบริการภายในเมืองพัทยา เป็นไปตามมาตรการป้องกันการระบาดโควิด -19 โดยตามสถานที่บริการต่างๆ ได้มีการจัดการตรวจ ATK ก่อนเข้าไปใช้บริการ ซึ่งทางผู้ที่จะเข้าไปใช้บริการจะต้องจ่ายค่าตรวจเองในราคาตั้งแต่ 50 บาท ไปจนถึง 120 บาท ซึ่งบุคลากรผู้ตรวจนั้นจะมาจากหน่วยงานเอกชน เจ้าหน้าที่จึงได้ให้การแนะนำวิธีการตรวจที่ถูกต้อง เพื่อผลการตรวจที่ตรงที่สุด หากพบมีผลตรวจเป็นบวก จะมีการติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เป็นการแจ้งผลในเบื้องต้น อย่างไรก็ตามหลายสถานที่ยังคงมีความน่ากังวลในเรื่องปริมาณของคนที่เข้าไปใช้บริการ การเว้นระยะห่าง ซึ่งก็ได้ตักเตือนเพื่อให้แก้ไขให้เป็นไปตามมาตรการที่กำหนดไว้ ส่วนผลการตรวจที่พบมีผลตรวจเป็นบวกมากถึง 25% คือที่โซนตลาดทรีทาวน์ ซึ่งในวันนี้จากการประเมินพบว่าลดลงเหลือ 10% เท่านั้น ด้านพันตำรวจโทเกริกฤทธิ์ สายวรรณะ ผู้กำกับปราบปรามสภ.เมืองพัทยา ยังฝากประชาสัมพันธ์ถึงสถานบริการที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.เมืองพัทยา ให้ช่วยทำตามมาตรการและเน้นในเรื่องของการเปิดปิดให้ตรงเวลาตามที่กำหนด หากพบมีการกระทำความผิดต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย อย่างไม่มีการละเว้นเด็ดขาด